ผลงานที่ 3 เที่ยวไม่เหมือนใคร ทำอะไรไม่เหมือนเดิม ต้องท่องเที่ยวเชิงเกษตรป่าชุมชนบ้านต้นตาล
มีการจัดเวทีวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชน เพื่อพัฒนาเพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการองค์ความรู้ที่มีอยู่ ให้เกิดการสืบทอดภูมิปัญญาไปพร้อมๆกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นของคนในชุมชน ในปี 2566 ได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาส ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนป่าชุมชนบ้านต้นตาล ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และขับเคลื่อนตามระบบส่งเสริมการเกษตร จนได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรป่าชุมชนบ้านต้นตาล ที่มีเส้นทางเชื่อมโยงกับเกษตรกร Smart Farmer Young Smart Farmer ศูนย์เครือข่ายสพก กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน รวม 10 จุดในพื้นที่อำเภอยี่งอ มีผลิตภัณฑ์แปรรูปผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม และ 6 ผลิตภัณฑ์ของเครือข่ายท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและกลุ่มต่างๆ และผลิตภัณฑ์เด่นของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ป่าชุมชนบ้านต้นตาลคือ สมุนไพรชาอาโด ร่วมขับเคลื่อนงานวิจัยสรรพคุณชาอาโด กับสอบต.เพื่อความมั่นใจแก่ผู้บริโภค มีขนมพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อคือบาตาบูโระ และมีสินค้าของที่ระลึก มีกิจกรรมแคมปิ้ง กิจกรรมสร้างฝายกั้นน้ำ ฐานการเรียนรู้9ฐาน สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมและสัมผัสกิจกรรมดังกล่าว จนเป็นศูนย์แหล่งเรียนรู้ ศึกษาแก่นักศึกษาและผู้สนใจ ปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เชื่อมโยง BCG โมเดล มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายที่สร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ กิจกรรมที่ทำให้คนรู้จักแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ป่าชุมชนบ้านต้นตาลมากที่สุดคือ ตลาดปันรัก วิ่งเทรล และการแข่งขันกินผลไม้ประจำปี โดยร่วมจัดกับองค์กรอิสระเบโด และปกครองอำเภอยี่งอ ผลงานรางวัลต่างๆ ของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ป่าชุมชนบ้านต้นตาลมีดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ลูกโลกสีเขียวระดับประเทศประเภทป่าชุมชน ปี 2565 สร้าง Young Smart Farmer จำนวน 1 ราย และ Smart Farmer จำนวน 4 รายในปี 2566 ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม S ประเภทการบริการกิจกรรมเชิงนิเวศเพื่อการท่องเที่ยวปี 2567 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดปี 2568